เผยคลิปผู้กำกับโจ้ทิติสันสวีทใบเตยพรพจีล่าสุดประกาศลางานทำใจไร้กำหนด ข่าวร้ายๆมักมีผู้คนสนใจมากกว่าข่าวดีๆอันนี้เป็นเรื่องจิตวิทยาเบื้องต้นซึ่งกับเหตุการณ์ร้ายๆก็มักนำพาประสบการณ์ที่ไม่น่าจดจำมาสู่ชีวิตและติดอยู่ในบ่วงทรงจำนานเท่านานและกับข่าวความเถื่อนทมิฬของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำต่อผู้ต้องหาอันนี้ก็ไม่ทราบว่ามีกี่เคสกี่คนแล้วที่โดนกระทำเช่นนี้ตายบ้างบาดเจ็บบ้างพิการบ้างแต่เรื่องของเขาเหล่านั้นกลับถูกผู้ร้ายในเครื่องแบบรวมหัวกันปกปิดความเลวชาติเอาไว้สิ่งนี้น่าหวาดกลัวยิ่งกว่าฆาตกรตามภาพยนตร์เสียอีกเพราะมีอยู่จริงและเจอตัวได้ตามสน.ปัจจุบันเดินปะปนระคนกับเจ้าหน้าที่ดีๆที่ทำงานถวายชีวีแลกกับเกียรติยศที่พาดไว้บนบ่าสืบเนื่องจากกรณีสุดฉาวของผู้กำกับโจ้หรือพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลพร้อมตำรวจอีก6นายใช้ถุงคลุมหัวพ่อค้ายารีดไถจำนวนกว่า2ล้านบาทเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาถึงแก่ชีวิตล่าสุดมีคำสั่งออกหมายจับผู้กำกับโจ้พร้อมพวกแล้ว7นายในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งกระแสข่าวนี้ในโลกโซเชียลต่างนำมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างทำให้แฮชแท็กผู้กำกับโจ้กระเด้งติดอันดับ1เทรนด์ Twitter พร้อมกับรวมตัวกันเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจท่ามกลางการขุดคุ้ยเรื่องราวต่างๆในอดีตของผู้กำกับโจ้ซึ่งลุกลามราวไฟไหม้ทุ่งไปถึงแฟนสาวคนปัจจุบันอย่างใบเตยพรพจีพิธีกรสาวคนเก่งแห่งรายการนายเอนเตอร์เทนทั้งนี้ผลกระทบจากข่าวการกระทำสุดหมิ่นของผู้กำกับโจ้ที่ปลิวว่อนมากระแทกความรู้สึกของสาวใบเตยนั้นส่งให้ก่อนหน้านี้เธอจำเป็นต้องปิด IG เพื่อหนีคอมเมนต์ร้ายๆจากชาวเน็ตไร้มารยาทที่เข้ามาหมายจะใส่อารมณ์เดือดดาลกับเธอซึ่งล่าสุดใบเตยได้กลับมาเปิด IG เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วพร้อมกับข่าวที่ว่าด้วยความเครียดที่ถมสุมในจิตใจเธอจึงจะหลบไปพักใจโดยขอห่างหายจากหน้าจอไปอีกระยะหนึ่งโดยใบเตยพรพจีสิริสิทธิ์พิธีกรข่าวบันเทิงเป็นทายาทคนที่2ของพลตำรวจตรีอภิชาติสิริสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6และเป็นคนเดียวกับที่เซ็นคำสั่งย้ายผู้กำกับโจ้หลังเกิดเหตุฆาตกรรมผู้ต้องหาซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งก่อนหน้านี้มีคลิปความหวานของน้ำตาลเรียกพี่ของใบเตยและผู้กำกับโจ้ออกมาให้ผู้ติดตามได้อิจฉากันเรียกว่าความสัมพันธ์ของเธอและผู้กำกับโจ้นั้นราบรื่นมาตลอดจนมาเกิดปัญหาครั้งใหญ่ในชีวิตรักของทั้งคู่